อยากให้พี่กระจงช่วยเล่าหน่อยว่าการ manifest เนี่ยคืออะไรแล้วพี่กระจงมีประสบการณ์กับการ manifest ยังไงบ้าง
กระจงมีความเชื่อเรื่อง manifest แต่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วในความเชื่อนั้นเนี่ยมันมีบางอย่างที่ลึกลงไปด้วย คือทุกคนนะคะเรามีความเชื่อหรือว่า
อืม
mindset บางอย่างที่เราถูกติดตั้งไว้ อย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าอะค่ะ
อืม
ก็จะมีตัวอย่างที่ว่าพี่บอกว่าพี่อาจจะยังไม่เหมาะสมกับมันในตอนนี้อ่ะแล้วเราจะทำยังไงให้ได้บ้างที่ทำให้ตัวของจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ เชื่อว่าเราเหมาะสมกับสิ่งนั้นนะ
อืม
เราทำมันได้นะ ซึ่งตอนนั้นนะคะพี่ก็เลยเลือกที่จะอย่างแรกเลยการ manifest ของพี่คือมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกันก็คือเรื่องของ law of attraction ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด
เหรอ แรงดึงดูดอืม
อ่ะพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างแรกเลยคือหนึ่งเราต้องเชื่อก่อนค่ะ เชื่อในที่นี้ไม่ใช่แค่ว่า เชื่อว่าเราจะได้นะ แต่เราต้องเชื่อด้วยว่าตัวเองก็เหมาะสมกับสิ่งนั้น
อืม
พอเราเชื่อค่ะ ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการ มันก็ต้องเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนาะอย่างตอนนั้นอ่ะมันก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งพี่พยายามจะเห็นภาพค่ะ
ใช่
เห็นภาพในที่นี้คือ สมมุติเราอยากได้ถ้วยใช่ไหมคะ เราก็อาจจะทำเป็น dream board ของเราขึ้นมา แล้วแปะรูปถ้วยนั้นลงไป
คือยังไงคะ Dream Board อธิบายให้ฟังหน่อย
คือสมมติว่าเราเรามีโต๊ะทำงานใช่ไหม คราวนี้เราอาจจะวาดเป็นเหมือนแบบเป็นกระดานอันหนึ่งขึ้นมาแล้วแปะรูปสิ่งที่เราต้องการลงไป
อืม อ๋อ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือรูปถ้วยรางวัล เราก็จะรู้สึกว่ามันมีไฟ
อ่ะมันมีเป้าหมาย
ใช่มันมีเป้าหมายในการอ่าน เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะ มันเหมือนคอยตอกย้ำตลอดค่ะว่า อันนี้คือเป้าหมายของเรา แล้วเราก็เชื่อด้วยว่าไม่ใช่แค่มันที่เหมาะกับเรา
อืม
เราก็เหมาะกับมัน
โอ้โหสุดยอดทุกคน